บิ๊กทองภูมิหล่อติสท์ติดตลก
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มฮอตที่ถูกพูดถึงณขณะนี้เป็นอย่างมากกับบิ๊กทองภูมิหนุ่มเก่งมากความสามารถในวงการบันเทิงค่ะ มีความสามารถรอบตัวไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การแสดง เขาเนี่ยถ่ายทอดผลงานออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเสมอบิ๊กทองภูมิเกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2531 จบการศึกษาระดับมัธยมตอนต้นจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศ มัธยมตอนปลายจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และระดับปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมเหมืองแร่และปิโตรเลียม จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเล่นมิวสิกวิดีโอ หลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสเป็นพิธีกรต่างๆ ต่อมาก็ได้เริ่มแสดงภาพยนตร์ค่ะ รวมไปถึงผลงานทางด้านการร้องเพลงก็เคยผ่านมาแล้ว บิ๊กทองภูมินะคะ ถือว่าเป็นหนุ่มหล่อติสท์ติดตลกค่ะ และความสามารถของเขาบวกกับเสน่ห์ของเขา จึงทำให้เขาเนี่ยมีแฟนคลับติดตามเยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการบันเทิง ที่ประสบความสำเร็จค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset